สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผมแนวทางฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม แอดมินให้ไปที่ หก กับ เจ็ด นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ หก ก็เข้านะครับผม เข้าชุดเบิ้ลนะครับผม หก หก นะครับผม ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สี่หกหก นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผมก็ ศูนย์เจ็ด นะครับผมกับ เจ็ดแปด นะครับผม แต่แอดมินก็เจาะข้ามไปนิดนึงนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮอยู่นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ดแปด นะครับผมกับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม วันนี้ก็ตามต่อเลยนะครับผม คัดเน้นๆนะครับผม วันนี้แอดมินให้ไปที่ หนึ่ง กับ สาม นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม จับไปวิ่งไปรูดได้นะครับผม สำหรับ หนึ่ง แอดมินก็จะเจาะให้นะครับผมเป็น หนึ่ง สอง นะครับผม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า และก็ หนึ่ง เจ็ด นะครับผม สำหรับ สาม นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ สามศูนย์ นะครับผม สามสี่ สามเจ็ด สามแปด และก็คู่ชุดรูดนะครับผมคือ สามหนึ่ง นะครับผมมาบ่อยนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สี่สี่ สามสาม ห้าห้า และก็ เก้าเก้า นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ หนึ่งสามสี่ นะครับผม สามหนึ่งสอง แล้วก็ ห้าสามแปด แล้วก็ สี่สามเจ็ด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็นำเอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผม มาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ